Inside House บอร์ดเกมทายอารมณ์เดี๋ยวพี่บวงเนี่ยจะเล่าเรื่องราวและผมจะต้องทายอารมณ์จากเรื่องที่เขาเล่านะครับ ทั้งหมดมี สาม อารมณ์
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของลุงชัยก่อนหน้าที่ลุงชัยเสียชีวิตหนึ่งอาทิตย์ตอนนั้นเนี่ยลุงชัยเนี่ยเข้าเมืองกับป้าอ้อนหิวข้าวก็เลยเลือกที่จะไปกินข้าวที่ร้านนักล่าหมูกระทะแต่ว่าลุงชัยเนี่ยไม่เคยมากินร้านนี้แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยนักล่าหมูกระทะเนี่ยใช้หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหาร
อ่าฮะ อืม
ลุงชัยก็ตกใจแต่ป้าอ้อนบอกว่าไม่ต้องกังวลแล้วก็ลุงชัยเนี่ยเหลือไปเห็นหญิงสาวท่านหนึ่งนะยกมือเรียกบ่อยโอ้ยจักรแล้นี่ขาวจั๊วเลย
โอ้โห
ลุงชัยรู้สึก มันรู้สึกฟินมันรู้สึกเออรู้สึกดี
ทาง ทางกูเลยเนี่ย
อ่าพอลุงชัยเดินไปที่โต๊ะอาหารปุ๊บนั่งลงแล้วก็เรียกบอยมาแต่ว่าบอยไม่มาหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารไม่มาป้าอ้อบอกไม่เป็นไรไว้ใจได้เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันดีลุงชัยก็เลยไว้ใจให้หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารเนี่ยมาเสิร์ฟอาหารให้แล้วก็ลุงชัยเหลือบไปเห็นโต๊ะข้างๆเป็นพระสงฆ์นั่งกินหมูกระทะอยู่แต่ว่าตอนนั้นบ่ายสองแล้ว
โอ้
ลุงชัยก็เกิดความกังวลมาในใจด้วยความที่ตนเองเนี่ยเป็นชาวพุทธเฮ้ยแบบนี้เนี่ยเฮ้ยคนอื่นจะมองศาสนาพุทธไม่ดีหรือเปล่าก็เลยคุยกับป้าอ้อนว่าอันนี้เนี่ยยังไงแต่ป้าอ้อนบอกว่าเฮ้ยอันนั้นมันเรื่องของเขาแล้วก็กินหมูกระทะต่อจบ
อืมโอเคโอเค อารมณ์ทั้งหมดที่ผมทายนะครับ ก็มีนี่ surprise joy แล้วก็ fear surprise มาจากว่า เฮ้ย ไอ้ลุงชัยเนี่ยตกใจว่าเดี๋ยวนี้หุ่นยนต์มันเสิร์ฟอาหารได้แล้วเหรือวะ joy ก็คือแบบว่าเหลือบไปเนี่ยโต๊ะข้างๆ โอ้โห สาวจักรแล้เนียนมากเลย joy อื้อได้ดูจักรแล้อื้อนะ สุดท้ายคือ fear ก็คือกลัวพระสงฆ์ว่าแบบเฮ้ยโหพระสงฆ์มากินอย่างนี้ได้ไงมันมันไม่ถูกต้องนะอะไรเงี้ยอ้าวสามอารมณ์ถูกไหมครับ
ถูกสองอารมณ์ครับ
เฮ้ย แล้วเฉลยคืออะไรครับพี่
Joy Trust แล้วก็ Fear
Joy Trust แล้วก็ fear เอ้า
คือ Joy นี่ตอนเห็นจักรแล้เนี่ยถูกแล้วแต่ว่า Trust นี่คือตอนที่ป้าอ้อนบอกว่าให้ลุงชัยเนี่ยไว้ใจในหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหาร
อ๋อโอเค
อ่า
ถ้าอย่างนี้ผมก็จะได้ สอง คะแนนนะ โอ้โอเค โอเคอ่ะถ้าเกิดใครอยากได้บอร์ดเกมก็กดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ